สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะ ทำโจทย์สมการเชิงอนุพันธ์กันหนึ่งข้อเนี่ย สมการเชิงอนุพันธ์กับปัญหาระดับแอลกอฮอล์ในเลือด นะตัวอย่างแรกนะสังเกตดูว่า คล้ายๆกับ เนี่ยโจทย์ระดับนักเรียนม.ปลายนะนักเรียนม.6 กำหนดสมการเชิงอนุพันธ์นะ ผ่านจุด นะให้หาค่า y 4 เห็นไหม dy by dt คือความชัน นะผ่านจุดนะ0แล้วก็ 0.01 ให้หา y 4 โจทย์ข้อนี้ดูง่ายๆเหมือนกับ นักเรียนม.6 กำลังเรียนเรื่องความชัน นักเรียนปี3นะระดับมหาวิทยาลัยปี2ปี3เรียนสมการเชิงอนุพันธ์นะโจทย์ข้อนี้ก็ นะสมการแบบแยกตัวแปรเนี่ย กำหนดความชันนะจุดผ่าน ให้หาสมการเส้นโค้ง นะโครงสร้างก็มีลักษณะเป็นแบบ นั้นจะเป็นนักเรียนม.ปลายนะนิสิตปี1ปี2นะการหาคำตอบว่า dy by dt เท่ากับ 0.0165 นะจะอินทิเกรตเลยหรือย้ายข้างก่อนก็ได้นะ dy เท่ากับ 0.0165 dt นะอินทิเกรตละเนี่ย yt เท่ากับ 0.0165 t บวกค่าคงตัว เพราะฉะนั้นถ้า y 0เนี่ยพจน์นี้ก็หายไปค่าคงตัวก็คือ ค่า4เนี่ย y 0 0.01 แทนค่า 4 ได้คำตอบแล้ว นะ t เป็น4เนี่ย y 4ก็มีค่าเป็น 0.076 อันนี้ก็เป็นตัวอย่างธรรมดาข้อหนึ่งนะสำหรับนักเรียนม.ปลายนะตัวอย่างธรรมดาข้อหนึ่งสำหรับ นักเรียนนะหรือนิสิตนักศึกษาที่เรียนวิชาสมการเชิงอนุพันธ์หรือแคลคูลัส แต่นี้มาดูนะ โจทย์ข้อเดียวกันนั่นนะมา ประยุกต์ใช้งาน YT เท่ากับนะระดับแอลกอฮอล์ในเลือดหน่วยเป็นกรัมเปอร์เซ็นต์นะ เมื่อ t หน่วยเป็นชั่วโมงเนี่ยเป็นเวลาก่อนการวัดระดับแอลกอฮอล์ นะ นั้น y 0ก็คือระดับแอลกอฮอล์ในเลือดณเวลาปัจจุบันตอนที่ t เป็น0ก็คือเวลาที่วัดเห็นไหมมีความหมายขึ้นมาแล้ว ทั้งคำว่า y 0เท่ากับ 0.01 กรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตัวนี้คือวัดขณะเนี่ยเวลา ตี 4:30 นาทีก็แปลว่าตอนนี้ให้ t เป็น0อยากรู้ว่าเนี่ยตอนเนี่ย 0:30 น.นั่นน่ะ ระดับแอลกอฮอล์มีค่าเท่าไหร่แล้วก็แทนค่า t เป็น4เห็นไหมมีความหมายขึ้นมาแล้ว ก็แปลว่าขณะเวลาเนี่ย 0:30 น.ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.076 กรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ย เอาพันคูณก็เป็น นะ76 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นลักษณะเนี่ยโจทย์ประยุกต์ใช้งานของวิชาสมการเชิงอนุพันธ์ สาระน่ารู้ในคลิปนี้ก็ แนะนำให้รู้จักว่าวิชาสมการเชิงอนุพันธ์นั่นนะ เมื่อประยุกต์ใช้งานจริงก็ใช้งานได้ในระดับนี้นะ สนใจสาระน่ารู้แบบนี้ก็ติดตามคลิปได้ในตอนต่อๆไป สวัสดีครับ